นะครับที่หน้า39นะครับนะการบวกการลบของกรณนะครับนะการบวกการลบของกรณ มาเริ่มกัน อย่างกรณที่2ของ63เนี่ยครับ แบบนี้ เราไม่ได้อ่านว่ารากที่2ของ63นะอันนี้คิดว่าเด็กๆคงรู้แล้วนะครับนะ ถ้าใครยัง งงๆสับสนกับคำว่ากรณคำว่ารากอยู่ นะครับ กลับไปดูเทป ทบทวน จำเป็นมากๆนะครับอย่าปล่อยให้มันเข้าใจสับสนอยู่ นะครับกลับไปนั่งดูเทป คราวก่อนนะครับแล้วเรียบเรียง ความคิดของเราให้ดีๆนะครับ เราต้องใช้มันอีกยาวนานเลยครับ นะม.ปลายก็ใช้เรียนต่อระดับปริญญาตรี ก็ยังใช้อยู่ นะครับ อย่างกรณที่2ของ63เนี่ย เด็กๆนึกถึงจำนวนกำลังสองที่เป็นตัวประกอบของ63สิครับ อะไรครับจำนวนกำลังสองที่เป็นตัวประกอบของ63เลขพื้นฐานธรรมดาเลย คนจะนึกออกคนจะนึกออก
3 คูณ 21ได้ไหมคะ
นี่ที่ตอนนี้ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเราหมายถึงจำนวนกำลังสองจำนวนกำลังสองก็อย่างเช่นอย่างนี้ครับ4อย่างเงี้ยเพราะ4คือ2กำลังสอง
อ๋อ ขอโทษ
9 9คือ3กำลังสอง นะครับ16อย่างเงี้ยเพราะมันคือ4กำลังสอง25เพราะมันคือ5กำลังสองเนี่ยจำนวนกำลังสองที่ครูพูดถึงเนี่ยหมายถึงพวกนี้เจ้าพวกนี้ นะ ตอนนี้ที่ครูถามก็คือว่าใน63เนี่ย มี จำนวนกำลังสองอะไรที่เป็นตัวประกอบของมันอยู่
เก้าได้ไหมคะ
ใช่ใช่9 9คือ9คูณ7นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำตามหลักเนาะ มันก็จะได้แบบนี้เนาะ แต่ออกมาเป็นกรณที่2ของ9คูณกับ กรณที่2ของ7ซึ่งกรณที่2ของ9มันก็คือ3ก็เลยได้3รูท7โอเคนะครับ อ่ะต่อไป เจ้า28สิครับ จำนวนกำลังสองที่เป็นตัวประกอบของ28 นึกจำนวนกำลังสอง อะไรเอ่ย ที่เป็นตัวประกอบของ28อยู่
สี่ได้ไหมคะ
4ก็แตกเป็นกรณที่2ของ4คูณกรณที่2ของ7กรณที่2ของ4ก็ออกมาเป็นเลข2ตรงนี้จะได้2รูท7นะครับ ต่อไป อันนี้เมื่อกี้เคยพูดไปแล้ว25 50 75เนี่ยพวกที่ลงท้ายด้วยพวกเนี้ย แปลว่ามันมีใครเป็นตัวประกอบอยู่แน่ๆ มีใครเป็นตัวประกอบอยู่แน่ๆเลยถ้าลงท้ายด้วยเจ้าพวกเนี้ย
ห้าหรือเปล่าคะ
25จ้ะ นะ25เนี่ยก็เป็นจำนวนกำลังสองด้วยนะ มันคือ25คูณ7เพราะฉะนั้นเมื่อแตกออกมาก็เป็นกรณที่2ของ25คูณกับกรณที่2ของ7นะครับ มันก็จะได้5หรือ7นะครับ เอาละเราพร้อมละพร้อมจะ คิดข้อนี้ละ นะ ที่มันมาไปหน่อย ข้อ2เดี๋ยวขอไป คิดในอีกหน้าหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้น จากโจทย์นะครับ จึงเท่ากับ4คูณกับ square root 63 square root 63ก็คือ3 root 7 5คูณกับ square root 28 square root 28ก็คือ2 root 7 8คูณกับ square root 175 square root 175คือ5 root 7เป็น12 root 7บวกกับ5 2 5คูณ2ได้10บวกกับ10 root 7ลบกับ8 5 40 40 root 7เด็กๆก็จะเห็นว่า เทอมที่ บวกลบกันเหล่านี้ จะมี root 7คูณอยู่ งั้นรูท7คือตัวร่วม นะอย่างเทอมแรกเนี่ย12คูณกับรูท7เทอมที่2เนี่ย10คูณอยู่กับรูท7เทอมที่3 40คูณอยู่กับรูท7งั้นรูท7เป็นตัวร่วม งั้นเราก็จะดึงตัวร่วมรูท7ออกนะครับดึงตัวร่วมรูท7ออกก่อนนะครับ นะ เมื่อดึงตัวร่วมรูท7ออก มันก็จะเจออย่างนี้เนาะ แต่ตอนที่ดึงตัวร่วมรูท7เนี่ยครูขอดึงแล้วเอาไว้ข้างหลังนะครับ นะ แต่ใครจะดึงแล้วไว้ข้างหน้าก็ได้ นะ ดึงไว้ข้างหน้าก่อนก็ได้รูท7ดึงตัวร่วมออกมานะ มันก็จะเหลือมาเป็น12บวกกับ10แล้วก็มาลบด้วย40 12บวกกับ10ได้22 22ลบกับ40ก็จะเป็นติดลบ18ดังนั้นก็จะเป็น รูท7คูณกับ ติดลบ18ดังนั้น เราก็เลยเขียนแบบนี้ครับ เอาเครื่องหมายลบไปข้างหน้าเลยครับลบ18รูท7โอเคนะ งงๆอะไรเปล่า เด็กๆงงๆอะไรไหมครับ